สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็มีรถอีกหนึ่งคันนะคะ จะมารีวิวชุดแต่งให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมค่ะ วันนี้มาในรุ่นของตัวท็อปเลยนะคะ จะเป็นรุ่นไหนนั้นแต่งหน้าแบบไหนนั้น มาดูในคลิปได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่โอจะรีวิวให้ลูกค้าทุกๆท่านชมนะคะ นั่นก็คือตัว Wildtrak สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะราคาขายอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นตัว สี่คูณสี่ ตัวท็อปของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีการแปลงด้านหน้าค่ะ เป็นหน้า Raptor ชุดเล็กนั่นเอง สวยงามมากๆ แล้วก็เท่สุดๆ ไปเลยค่ะ การแปลงด้านหน้าของ Raptor ของโอนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่หมดเลยนะคะ เปลี่ยนด้านหน้าทั้งเซ็ตเลยนะคะ มีกระจังหน้านะคะ ที่เป็นทรงเดียวกับ Raptor เลย กระจังหน้าลูกค้าสามารถทำสีได้เลยนะคะ อยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าสีดำด้านดุๆแบบเนี้ยก็ทำได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่แถมฟรีให้ไปเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังเน่งอืมแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เลยเนาะเราถอดชุดเดิมของตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็ใส่ตัวหน้าของเราเข้าไปใหม่หมดเลยนะคะ สีนะคะจะจัดทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสเกลเดียวกันกับตัว Raptor เลย เหมือน Raptor เลยนะคะ ลูกค้าลองดูเนาะในส่วนของตัวกระจังหน้า ลูกค้าเห็นรังผึ้งไหมคะ ซึ่งใหญ่มากๆเลย อันนี้กระจายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ ซ่อนอยู่ใต้ FORD ของเราด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ทุกจุดนะคะของตัว Wildtrak ยังคงอยู่นะคะ อันนี้เราเว้าให้เรียบร้อยแล้ว แข็งสามารถจัดทำสีได้นะคะ อันนี้ก็จัดทำเป็นสีดำด้านนั่นเอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ชุด Raptor ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ นั่นก็คือซุ้มล้อค่ะ แบบเดียวกับ Raptor เลยนะคะ มีช่องเว้าแบบนี้เลยนะคะ แบบเดียวกับ Raptor เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าค่ะ ตัวไฟหน้าโอก็แถมตัวชุดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วย คันนี้นะคะ แต่งชุดแต่งนี้นะคะ แล้วก็มีการทำการยก สอง นิ้วใส่แม็กยางขอบ ยี่สิบ คันนี้เรียกได้ว่าใหญ่กว่า Raptor เลยนะคะ ถ้าเทียบกันนะคะ ตัวนี้จะสูงกว่านะคะ นี่มาดูด้านล่างของโอค่ะ เปลี่ยนแม็กยางค่ะ ขอบ ยี่สิบ ให้เลยนะคะออฟเซ็ตนะคะ มีตั้งแต่ลบ สิบแปด ลบ ยี่สิบสี่ หรือว่าลบ สี่สิบสี่ ที่ยื่นออกมาดุๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวช่วงล่างโอยกให้ สอง นิ้วนะคะ มีการเปลี่ยนปีกนกให้ด้วย อันนี้ก็ใช้งานของปีกนกโยงนั่นเองนะคะ ในส่วนของยางนะคะรุ่นนี้นะคะลูกค้าใช้เป็นของ เอ ที นั่นเอง เดิมทีนะคะถ้าตามโปรตามเซตของ โอ นะคะ โอ จะแถมเป็นยาง เอ็ม ที แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบ feeling ของ เอ็ม ที ก็สามารถแจ้งได้นะคะ จะเป็น อาร์ ที หรือ เอ ที ก็ได้นะคะนี่ก็แจ้งโอได้มาหมดเลยเนาะในส่วนของด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ารองมือนะคะนี่โอก็ติดตั้งครบให้แล้วนะคะ ในส่วนของกันสาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สเปคฟิล์มนะคะ ลูกค้าแจ้งโอได้เลย อยากได้ หกสิบ แปดสิบ หรือว่า สี่สิบ นะคะ มืดดำขนาดไหนก็แจ้งได้เช่นเดียวกันค่ะราวหลังคาด้านบนนะคะ แล้วก็ตัว sport bar นะคะ อันนี้ตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นของ Wildtrak นั่นเองเนาะมาต่อค่ะ ในส่วนของด้านท้ายแน่นอนค่ะ ยอดฮิตของเรานะคะ ใส่ข้อฝาท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อฝาท้ายนะคะ FORD จะทำสีนะคะ เป็นสีเดียวกับสีตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอะคริลิกนะคะ สีดำเงา อันนี้แถมให้ฟรีเลยนะคะ ใส่ชุดครอบค่ะ ไฟท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟท้ายของลูกค้านั่นเอง คันนี้นะคะ ลูกค้ามีการอยากติดตั้งนะคะ ตัว roller ของ HAMER เนาะ โอก็เลยจัดให้เลยค่ะ ติดตั้งไปเลยนะคะ เป็นชุด roller lead ของ HAMER นั่นเองนะ อันนี้คือมีรีโมทไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า มีไฟด้วยนะคะด้านในอ่า สำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Wildtrak ค่ะ แต่ว่าแต่งหน้าใหม่นะคะ แปลงหน้าใหม่หมดเลยเป็นหน้า Raptor นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งหน้ารถของโอแบบนี้นะคะ แบบคันนี้เลยนะคะหน้า Raptor นะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไปให้ค่ะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ